ตำหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้สดเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้อิหล่าสิพาพี่น้องมากินตำหน่อไม้ค่ะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นหน่อไม้สดเลยเด้อค่ะต้มใหม่ๆเลยขั้นแรกเราก็เอาหน่อไม้มาเคี่ยนค่ะพี่น้องเคี่ยนเคี่ยนก็คือทำให้มันเป็นเส้นเล็กๆค่ะพี่น้องจ๋าเผื่อคนไทยเพิ่นบ่รู้เรื่องเนาะบาดนี้เราได้เส้นน้อยๆเราก็มาเตรียมตำกันเลยค่ะขั้นแรกตำพริกหอมกระเทียมใส่บักเขือเทศ ใส่บักนาว ใส่น้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาร้า ปรุงได้รสตามชอบแล้วเราก็ใส่เส้นหน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ปรุงทุกอย่างคือจั่งส้มตำเลยค่ะพี่น้องจ๋า ต่างกันหม้องที่จากสิเป็นเส้นมะละกอ เปลี่ยนเป็นเส้นหน่อไม้แทนค่ะ เป็นตำหน่อไม้แทน แล้วล่ะค่ะพี่น้องมาตักใส่จานกันเลยค่ะ สำหรับคนที่บ่เคยกินลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เมนูนี้แซ่บแน่นอนเลยค่ะ ตักแล้วแล้วพร้อมเสิร์ฟ เมนูตำหน่อไม้เป็นจั่งใดจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้อิหล่าสิพามากินเนี่ยค่ะ พี่น้องตำหน่อไม้ค่ะ แล้วก็ผักแกล้มก็สิมีผักซี่เนาะค่ะ แล้วก็บักแตงค่ะหมักเลดีดค่ะ หัวหอมแล้วก็มีบักแข้งค่ะแล้วมีปลาทูนำเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าปลาทูทอดค่ะ มากินนำกันเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋านี่ข้าวเหนียวอืมตำหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้สดเด้อค่ะ ปลาทูเป็นหน่อไม้สดเรามาตำคือส้มตำไหมคะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแซ่บค่ะ บักแข้ง หัวหอม แต่กี้หลาก็บ่เคยกินได้พี่น้องจ๋า หมู่เฮ็ดให้กิน หมู่ตำให้กิน เอ้าแซ่บตัวนี้ว่าซั่นเลยมาเป็นเมนูแบบประจำเนี่ยค่ะ หัวหอมค่ะ แซ่บ ผักชีลาว อืมกลิ่นขึ้นดังเลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวปิดคลิปกันเลยเนาะค่ะ เมนูตำหน่อไม้ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเป็นหน่อไม้สดค่ะแล้วเอามาตำเป็นคือตำส้มตำไหมคะพี่น้องแซ่บคือกันค่ะพี่น้องจ๋า อ่าอีหล่าก็มาฮู้จักกันญ้อนหมู่แหมค่ะหมู่เพิ่นมาเฮ็ดให้กินก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะบัดมาลองชิมเบิ่งเฮ้ยแซ่บนี่ว่าแบบหมู่บอกว่าตำคือส้มตำเลยแต่ว่าหั้นเอาเส้นหน่อไม้ใส่แหมค่ะลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์แสดงความคิดเห็นให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักก็กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ